สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ วิทย์นาวัง วันนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดก้อยหมูสะดุ้งครับผม วัตถุดิบก็มีหมูนะครับ หมูหั่น หั่นบางๆ ครับ ยิ่งบางยิ่งดีครับผม นะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงก็จะมีข้าวคั่วครับผม แล้วก็มีพริกป่นนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวซอยนะครับ ส่วนสำหรับคนที่บ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ บ่เป็นหยัง อันนี้เพิ่มสีสันให้หน้าตานะครับ แล้วก็จะมีหอมซอยนะครับ หอมซอยนะครับ แล้วก็บักนาวนะครับผม แล้วก็จะมีตะไคร้ซอยนะครับผม แล้วก็พริกขี้หนู พริกขี้หนูซอย แล้วก็ใบมะกรูดครับ พร้อมแล้วเราก็ไปจุ่มหมูลงหม้อเดือดๆ กันครับผม นะครับ น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วผมก็จะเอาหมูไปสะดุ้งน้ำร้อนนะครับ ประมาณ ผมสิบ่รวนนะครับ ถ้ารวนแล้วหมูสุกเกินไปนี่ มันสิเฮ็ดให้หมูแข็งตัว มันสิบ่นุ่มครับผม ถ้าน้ำเดือดๆ เนี่ย เอาลงจุ่มจั่งซี้นะครับ หมูมันจะนุ่มนะครับ จุ่มตรงหมู น้ำเนี่ยต้องเดือดๆ นะครับ เวลาจุ่มลงไปนะครับ นะครับ ต้มน้ำก็ใส่ใบมะกรูดนำครับ แล้วก็ตะไคร้ เพื่อสิบ่ให้หมูมันคาวนะครับ ครับ หลังจากสะดุ้งหมูในน้ำร้อนเสร็จแล้ว เราก็มาปรุงเครื่องนะครับ เราต้องปล่อยให้หมูมันเย็นก่อนนะครับ บ่กะซั้นเวลาเราปรุงเครื่องใส่ข้าวคั่วเนี่ย มันสิเป็นแฉะๆ มันสิบ่เป็นตากินนะครับผม ปล่อยให้หมูเย็นก่อน มาครับ ไปปรุงกัน ข้าวคั่วลงไปก่อนเลย ครับ พริกป่นนะครับ ตามด้วยนี่ครับ ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด แล้วก็พริกขี้หนูลงไป น้ำปลาครับ มะนาวครับ บีบลงไปเลย ความเปรี้ยวนี่แล้วแต่คนมักนะครับ ผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่หลาย
การปรุงเครื่องแบบคล้ายๆ ลาบนะครับ
ต้นหอมครับอันนี้ ต้นหอมซอยเข้าไป
ถั่วฝักยาวครับ ซอย
เสร็จแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ เสร็จแล้วบาดนี้ ก้อยหมูสะดุ้งครับผม มากินกันนะครับ ผักกับก็มี มื้อนี้มีผักกับหยังแหน่ ผักขาติดมานำ ผักชีลาวนะครับ แล้วก็มะเขือพวงนะครับ มะระนะครับ มะระขี้นก ลองกินเบิ่งก่อน เห็นเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บ แตงนะครับ แตงน้อย แล้วก็อันนี้ผัก ทางบ้านผมเอิ้นผักหนอกเนาะ บ่รู้ว่าภาคกลางเขาเจ้าเอิ้นหยัง ไอ้ใบบัวบกบ่ <laughs> อันนี้มะเขือครับผม มา ไปกินกันพี่น้อง บ่เว้าหลายครับ นำ นึ่งข้าวก็เฮาก็แล้ว จักสิกินหมดบ่หมดนะ กินข้าวบ่ค่อยได้หลาย คันยามหิวคักครับ ลืมบอกพี่น้องผักอีกครั้งหนึ่ง ผักคันจองพี่น้อง ผักคันจอง ก้านจองหรือคันจองก็บ่รู้คือกันนะ แต่ว่านี่ผักคันจอง ประมาณนี้ครับ ผักหนอกเขาเจ้าเอิ้นว่ามันแก้ช้ำใน ตระกูลเดียวกันกับใบบัวบกอะ ใส่พริกหน่อยป่ะ บ่เผ็ด แล้วอันพริกขี้หนูมากับพี่น้อง มะเขือพวงที่เจ้าเอิ้น ชาวบ้านเอิ้นหมากแข้งขมเนาะ บ้านผม หมูสะดุ้งสูตรผมนี่ เอาเฮ็ดเป็นกินกับแกล้มก็ได้ครับ บ่ต้องกินกับข้าว กินรอบดึกนี่ ลาวผักใส่เอา แซ่บครับ โอ้ มาเปิดพริกกินหมูเลย ผักกับก็หลายให้พี่น้อง มื้อนี้ แต่จักสิกินหมดบ่หมด มักอันใดก็กินอันนั้น มะระขี้นกเนี่ยอ่อนๆ นะ โอ้ อำลำไปเลย มีคนถามผมนะว่า พาดเป็นหยังผ้าขาวม้า พาดบ่ากันนะ สิ่งหนึ่งก็เป็นเอกลักษณ์นั่นแหละ แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็ ผมเป็นคนเหงื่อออกเร็วนะครับ ก็เลยต้องเอาไว้เช็ดหน้า เหงื่อผมออกเร็ว คำเขาเฮ็ดใหญ่บ่ได้คือเขาเจ้า โอ้ จะเป็นหยัง เฮ็ดใหญ่หลายจะหลุดออกจากปากหมด <laughs> อิ่มแล้วครับพี่น้อง บาดนี้ กินบ่หมดคือจั่งว่าล่ะ <laughs> ผมขอโทษขออภัยหลายๆ มีการอาจจะตัดต่อคลิปลงไป ให้มันสั้นได้ใจความในการกิน เกินบ่ได้เฮ็ดกินหลายไปนะครับ เพราะว่าคลิปบ่อยากเฮ็ดหลายนาทีนะครับ ครับ ผมขอฝากคลิปนี้เข้าไปนะครับ ก้อยหมูสะดุ้งนะครับผม ผู้ใดอยากเฮ็ดสูตรนี้ก็ไปเฮ็ดกินกันนะครับผม ฝากติดตามในทางช่อง YouTube นะครับ คนหัวโต Channel นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับผม Facebook ก็เป็นคนหัวโตนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เบิ่งก็ได้ บ่ต้องแชร์นะครับ <laughs> เบิ่งผ่านๆ ไปก็ได้ เบิ่งให้เบิ่งโดนๆ นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม จะเฮ็ดคลิปมาเรื่อยๆ ผู้ใดอยากให้เฮ็ดหยังก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ <laughs> อิ่มแล้วนะครับผม ครับ สวัสดีครับ